อั๋น ภูวนาทโพสต์รูปวัยเด็กกับคุณแม่ ขอบคุณความรักที่เป็นแสงสว่างนำทาง อบอวลไปด้วยความรัก ความอบอุ่น และซาบซึ้งในวัน 12 สิงหาคม 2564 ที่เป็นวันแม่ เมื่อบรรดาลูกๆ ต่างใช้โอกาสนี้บอกรักคุณแม่กันอย่างมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือดีเจพิธีกรอั๋น ภูวนาท คุนผลิน ซึ่งเลือกรูปสมัยวัยเด็กของตัวเองที่คุณแม่เป็นคนส่งมาให้โพสต์บอกรัก โดยอั๋น ภูวนาทได้เขียนข้อความระบุไว้ว่า อั๋นเขียนทุกอย่างนี้ไว้ตั้งแต่ 12 สิงหาคม 2019 ไม่ได้รู้สึกว่านี่เป็นรูปที่สวยหล่ออะไร แต่เป็นรูปที่มามีส่งมาให้ไม่กี่วันก่อน และเป็นรูปที่อั๋นไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต ในความทรงจำมามีของผมทำงานตลอดเวลา แม้แต่ในรูปที่กอดอั๋นอยู่ก็ยังถือปากกา สิ่งที่มีอิทธิพลต่อผมที่สุดคือสิ่งที่หม่ามี้ทำให้เห็น ใช้ชีวิตให้ดู อะไรที่หม่ามี้สอนแล้วไม่ทำ ลูกคนนี้เถียงขาดใจ ดูเงียบๆเรียบร้อย แต่จริงๆ ผมรู้ว่าผมน่าจะดื้อที่สุดในสี่พี่น้อง หม่ามี้บอกว่าให้รักพอให้สุด แล้วเขาจะมีความรักของเราคอยนำไม่ให้ชีวิตเขาหลงทาง ไม่รู้ว่าจะบอกรักหม่ามี้ยังไงด้วยคำพูดให้หม่ามี้รับรู้ได้ แต่จะใช้ชีวิตทั้งชีวิตทำให้หม่ามี้ภูมิใจ ว่านี่แหละคือชีวิตที่มีความรักของหม่ามี้เป็นแสงสว่างนำทาง You are the center my universe and always will be. Happy Mother's Day ตุลานี้เราจะมีหลานให้อุ้มอีกคนนะครับ สุขสันต์วันแม่นะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ